เนาะ
ใช่การลดคนคือการการลดงาน
ครับ
มันจะช่วยในการลดคน
ครับ
แต่ไม่ใช่อยู่ๆไปตัดเขาออก
ครับ
แล้วพอมีปัญหาปั๊บเนี่ย HR จะโดน ก็ HR เอาคนออก HR restructure อันเนี้ยก็
<laughs> เป็นแพะ HR กลายเป็นแพะก็เจ็บเหมือนกัน
ก็เจ็บเจ็บแล้วไม่เคยจำก็ยังทำอยู่เหมือนเดิม
<laughs> ครับครับ ตอนนี้ครับพี่จี๊ดไปเจอพี่น้องชาว HR ครับบอกว่าตอนนี้ภารกิจใหม่ที่ผู้บริหารเนี่ย assign ลงมาก็คือทำอย่างไรที่จะ lean องค์กร ทั้ง lean process lean คนนะครับเพื่อให้องค์กรเนี่ยมี performance ที่ดีนะครับนะอาจจะประหยัดค่าใช้จ่ายบ้าง หรือทำให้ org chart เนี่ยมันอยู่เฉพาะคนที่จำเป็น พี่จี๊ดมีคำแนะนำยังไงบ้างครับกับตรงนี้ครับ
มีคาถาสองข้อ
ครับ
มันไม่ใช่ Lean Organization มันคือการเพิ่ม productivity
อ๋อเพิ่ม productivity ครับ
เพราะนั้น HR ต้องวัด productivity ของแผนกให้ได้ตรงจุดนี้ และเราจะทำเนี่ย การลดคนมันต้องตัดงานก่อน
ตัดตัดงาน
ถึงตัดงานก่อนถึงจะตัดคนได้
อ๋อตัดงานก่อนตัดคน
ไม่ใช่เดินเข้าไปอาตัดคนไม่ใช่
ครับ
เพราะว่าองค์กรต้องไม่เสียหาย เพราะฉะนั้นคาถาข้อที่สองในเรื่องงานทั้งหมดเนี่ย ถามง่ายๆเลยทำไปทำไม
ครับ
ไม่ทำได้ไหม
อืมครับ
ไอ้นั่งจดกระดาษเนี่ย
ครับ
ไม่ทำได้ไหม
ครับ
ซีร็อกแจกเนี่ย ไม่ทำได้ไหม
ทำได้ไหมอ่าครับครับ
report ที่ส่งเนี่ย ไม่ทำได้ไหม จะเจอว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ just in case
อ่าครับครับ
เผื่อนายขอดู ซึ่งนายจะขอดูเนี่ย
ครับ
ปีละสองหนหรือสามปีหนแต่ไฟล์เนี่ยเต็มเลยใช่
ครับครับ นะอืมครับครับ
ก็มีประสบการณ์เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เองนะคะ
ครับพี่จิต
ไปเดินโรงงาน เดินทุกตารางนิ้วของโรงงาน
ครับ
เช็คทุกห้องของโรงงาน
ครับเกิดอะไรขึ้นครับพี่
ก็จะเห็นเลยว่าสิ่งที่เป็น idle สิ่งที่เป็น waste เป็นคือของที่ไม่จำเป็น
ครับ
และเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ปรับไม่ได้ทิ้งอะนะเราไปเดิน
ครับ
เราพาผู้บริหารไปเดิน ไปหนที่สามทุกอย่างจบ
ครับ
ไม่ต้องทำอะไรเลย
อืม
คือทุกคนรู้ว่าต้องทำอะไร
ครับ
แต่เขาไม่ได้ลุกขึ้นมาทำ
ครับ
และเราก็อย่าสั่ง
ครับ
เออ เราแสดงให้เห็นว่าอะไรสำคัญอะไรจำเป็นก็เอ๊ะอันนี้คืออะไร อันนี้เอาไว้ทำอะไร แค่นี้ค่ะ
ครับ
คือทุกทุกคนรู้เพราะฉะนั้น
ครับ
Lean ไม่ใช่ for the sake of ลดคนแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะเข้าถึง
ครับ
sustainability
ครับ
คือการลดงานลด waste
ลดงานลด
นะคะลด waste อย่างที่พี่บอก
waste ครับ
even work from home เนี่ยนะตอนนี้ก็มีแนวคิดว่าบริษัทเนี่ยอยากทำงาน
ครับ
สี่ วัน
ครับ
อยากจะทำงาน สี่ วันด้วย objective คือเราอยากที่จะประหยัดค่าน้ำมัน
อ่าครับ
เราอยากที่จะช่วยประเทศชาติ save การใช้น้ำมัน
ครับครับ
นะคะเราอยากที่จะช่วยประเทศชาติ ปรับปรุงเรื่องปัญหาเรื่องรถติด แต่แต่ละหัวหน้างานต้องไปนั่งคิดน่ะว่าจะทำยังไงที่เขาจะเพิ่มงานเพิ่ม productivity หรือได้งานมากขึ้นหรือเท่าเดิม จากการทำงานตรงนี้ เราไม่ได้มองแค่ว่าจะ work from home หรือจะ work from office มันไม่ใช่ต้องมันต้องมีมีเป้าหมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ว่าน้องๆ HR พี่ๆ HR เนี่ยเข้าไปนั่งทำงานในบางแผนก ดูง่ายๆเลยอย่างเงี้ยคุณซีร็อกเดือนละกี่หน กี่ครั้งกี่แผ่น
ครับ ครับ
ซีร็อกไปทำไม ไม่ซีร็อกได้ไหม พอลดงานคนก็จะเกินงาน
ครับ
นะคะเราก็สามารถที่จะย้ายคนไปอยู่ในงานที่ที่ขาดคน
ครับครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่าเพิ่งคิดว่าเดินเข้าไปปั๊บเราจะลดคน อย่าเพิ่งคิดอย่างไงอย่าเพิ่งมี attitude อย่างนั้น แต่เราต้องการที่จะ put the right man in the right job at the right cost
ครับ
อ่า
ครับ
นะคะแล้วมันจะมีโอกาสที่จะพัฒนาคนไปทำนู่นนี่นั่น ถ้าเราคิดอย่างนี้นะคะ คือการเพิ่ม productivity
ครับ
เรา communicate ถึงผู้บริหารว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยไม่ใช่แค่เพื่อลดคนตัดค่าใช้จ่าย แต่เพื่อเพิ่ม productivity มันก็คือการลด cost นั่นแหละ
อืม ครับพอเปลี่ยนมุมคิดผมว่ามันเกิดสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับพี่จิ๊บ
ค่ะ ถูกใช่ใช่
ครับ
เพราะว่าพี่เคยเจอว่ามีแผนกศูนย์ข้อมูล
ครับ
มีพนักงานอยู่ แปด คน
ครับ
นะคะ เราก็คือมีหน้าที่แค่ทำ report ทุกเช้า ทุกอาทิตย์ ทุกสิ้นเดือน ส่งทุกแผนกนะคะ
ครับ
เราก็ได้เพิ่ม บี ไอ เข้ามา
ครับ
อ่าเพื่อให้ทุกคนเข้ามาอ่าน บี ไอ
ครับ
นะคะ ปรากฏคนยังเท่าเดิม งานยังเท่าเดิม เพราะว่าเขาไม่ได้ไปเปลี่ยนพฤติกรรมของ user
อ๋อ ครับครับ
อ่า
แม้ Business Intelligence เห็น dashboard ที่ง่ายขึ้นเห็นอะไรมากขึ้น
ถูก เปิดไม่เป็นเปิดไม่ได้
ครับ
เปิดยากเพราะฉะนั้นถามว่าบทบาท
ครับครับ
แปด คนเนี้ยทำอะไร ไปโค้ชคนแต่ละคน
อ๋อ
ให้เป็นความเคยชินแบบใหม่ คือตื่นเช้ามาเปิด
ครับ
บี ไอ และจากนั้นเนี่ยเราก็ re redirect career เขา
ครับครับ
นะคะว่าแผนกเนี้ยจาก แปดเหลือแค่ สาม คน
โอ
อ่าเพื่อจะทำอะไรที่เป็น
้ ครับ
ซอฟต์แวร์ใหม่ ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเอาคนที่เหลือ rotate ไปอยู่ในฟังก์ชันงานอื่น
ไปอยู่ไปอยู่ฟังก์ชันงานอื่นไปอยู่ accounting ไปอยู่อะไรก็ได้ที่เป็นงานเกี่ยวกับตัวเลขและอะไรที่เขาถนัด
ที่ทำให้เกิด productivity ครับครับ ครับ ครับครับ
นะคะ
สรุปก็คือว่าก่อนที่จะคิดที่จะลดคนเนี่ย
ค่ะ
simplify process ก่อนนะครับเนาะ
ใช่ใช่การลดคนคือการการลดงานมันจะช่วยในการลดคน
ครับ ครับ
แต่ไม่ใช่อยู่ๆไปตัดเขาออก
ครับ
แล้วพอมีปัญหาปั๊บเนี่ย HR จะโดนก็ HR เอาคนออก HR restructure อันเนี้ยก็
<laughs> เป็นแพะ HR กลายเป็นแพะก็เจ็บเหมือนกัน
ก็เจ็บเจ็บแล้วไม่เคยจำก็ยังทำอยู่เหมือนเดิม ถามว่าจำเป็นไหมจำเป็นในสถานการณ์ตรงนี้ด้วย cost ที่สูงขึ้น
ครับ
ค่าแรงจะขึ้นเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมถึงบอก HR ต้องไม่นั่งในออฟฟิศ
ครับ
HR ต้องไปอยู่ใน area ที่เขานั่งทำงานกัน
ครับ
เพื่อจะรู้ว่า ส่วน waste ส่วนเกินนะคะส่วนที่มันไม่มีประโยชน์อยู่ตรงไหน
ครับ
และเราจะช่วยองค์กรกระชับนะคะพื้นที่ได้ยังไงค่ะ
ครับ ครับ เพราะว่า HR ก็ต้องลงหน้างานก็จะไปเจอ challenge ที่บอกว่าบางทีก็บอกว่าเอ่อเขาก็ทำกันตามตามกันมาแบบเนี้ยเขาก็ปริ้นกันแบบนี้เป็น pattern แบบนี้นะครับนะก็รีไม่รู้แหละก็ทำตามเขาไปอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันก็เป็นความคุ้นชินความเคยชินนะครับแต่ว่าถ้าเรา
ถูกนั่นแหละ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่
มีโอกาสได้ไป challenge เขาว่าเอ้ยอันนี้มันจำเป็นต้องทำจริงใช่ไหม
เออไม่ทำได้ไหม
ทำเอ่อทำอะไรไปเพื่ออะไรใช่ไหมครับเนาะแล้วก็อาจจะมองหาที่เราใช้คำว่า
ใช่ใช่
ยี่สิบ แปดสิบ ทำน้อยได้มากหรือทำมากได้น้อยแต่ถ้าตัดตรงนี้แล้วมันจะช่วยตรงไหนยังไงได้บ้างนะครับเนาะ
ใช่ และในสถานการณ์ที่คนออกเยอะๆเนี่ยดีที่สุดเลยคือไม่
ครับ
fill คน freeze
เออครับ
อืมถ้าอยากได้คนก็ย้าย internal
อ่าครับครับ
คุณก็ไปเอาจากนู้นมาตรงนี้มาตรงนั้นมา
กลายเป็นว่าหลาย
ค่ะ
ๆ องค์กรเนี่ยพอได้ freeze คนเนี่ยเอ้ยกลายเป็น productivity ก็ยังดีเท่าเดิมหรือดีขึ้นกว่าเดิมซะด้วยซ้ำใช่ไหมครับพี่จี๊ดโดยที่แสดงว่าจริง
ใช่ใช่
ๆ แล้วเนี่ยพนักงานเราแต่ละคนมี capability ที่จะสามารถทำอะไรหลายอย่าง แต่ว่า
ใช่ใช่
ครับเพราะ
ใช่ก็มีมีพนักงานของเราเนี่ยบางคนทำงาน
ครับ
ยี่สิบ ปี
ครับพี่จี๊ด
บางคนทำงาน สามสิบ ปี
ครับ
ในตำแหน่งเงินงานเดิม
ครับ
พี่ก็บอกเขาว่าคุณลอง imagine นะ เด็กอายุหนึ่งขวบ กับเด็กอายุ ยี่สิบ ขวบอะ
ครับ
มันต่างกันไหม
ต่างครับ
แต่พี่นั่งอยู่โต๊ะนี้ ยี่สิบ ปีอะพี่ พี่พี่รู้สึกว่า
<laughs> ครับ
เอ้ย พี่ยังเป็นหนึ่งเด็กหนึ่งขวบอยู่เลยนะ
ครับครับ
ทำยังไงพี่ถึงจะกลายเป็นเด็กอายุ ยี่สิบ ปี
ครับ
เปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนวิธีการทำงาน
ครับ
ให้เขาเห็นภาพสะท้อนอะเป็นเป็นคนที่
ครับ
reflect ไอ้ reality ให้คนเข้าใจ
ครับ ครับ